เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อน เสียงดีมาก สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับ ผมได้ป้ายดำมาอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็น FG 200J นะครับผม เป็นตระกูลของป้ายดำมันจะมีป้ายแดง ป้ายดำ ป้ายเขียว ป้ายส้ม คนที่ไม่ชอบเนื้อเสียงแบบใสโดด คนที่ชอบเนื้อเสียงที่แบบอุ่นๆ นุ่มๆ ใสๆ ผมแนะนำให้เล่นพวกตระกูลป้ายแดง ป้ายดำ ป้ายเขียวเลยนะ น่าเล่นมากนะครับผม ผมคนหนึ่งที่ไม่ชอบเล่นกีตาร์เสียงที่แบบใสกริ้ง <laughs> ผมไม่ชอบเลย เวลา strum คอร์ดในวงเล่ามันไม่มันนะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงดูก่อน นี่เล่น Yamaha ต้องหาพวกเนื้อเสียงแบบนี้ โอ้แจ๋ว <laughs> ตัวนี้แค่ขนาดผมใช้สายธรรมดานะเนี่ย ผมแนะนำให้นะ ให้ไปหาสาย D'Addario หรือว่า Elixir หรือสายแบบของแท้ใส่นะครับผม สายแบบดีๆใช้เนื้อเสียงกีตาร์ คือมาตรฐานมันดีอยู่แล้วนะครับผม ก็หาสายดีๆใช้ ลองใช้ดู เสียงมีผลกับ สายมีผลกับเรื่องเสียงมาก ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม ตัวนี้ตีคอร์ดมันมาก ว้าวแจ๋ว แนะนำไม่เล่นเลยนะครับผม ตัวนี้แจ้งไว้ก่อนเลย อยู่ไม่นานนะจ๊ะ <laughs> โอเค ผมให้ดูสภาพกันก่อนเลย ผมไล่จากหัวแล้วกันนะครับ จริงๆอ่ะผมขัดให้คร่าวๆแล้วแหละ ลูกค้าค่อยไปขัดอีกทีนะก็ได้นะครับผม หัวสวย โลโก้ยังเหลือเต็ม อะไรขันคอใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย นี่ลูกบิดนะครับผม ตระกูลของป้ายดำนะครับ โอเค สายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์10คอเป็นคอมะฮอกกานีนะครับผม นี่สวยมากนะครับ อาจจะมีตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับผม นอกนั้นก็สวยหมดเลยนะครับ มะฮอกกานีนะครับ เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม โอเค ข้างๆสวยเลยนะครับ นี่ข้างๆสวยมากนะครับผม เนี่ยอาจจะเป็นพวกริ้วรอยแบบนี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมรอยสะกิดเล็กๆน้อยๆทั่วไป ข้างหน้าสวย ก็ตามอายุการใช้งานอาจจะเป็นพวก การใช้งานเนี่ยแบบเนี้ยสีดำๆแบบเนี้ย เล็กๆน้อยๆนะครับผม แบบเนี้ย สวยนะตัวเนี้ยถือว่าคุ้มเลย รายละเอียดก็ตามที่ผมแจ้งไปให้เมื่อกี้นะครับผมตามสภาพสวยนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวลงให้สภาพดี ป้ายดำตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,700 นะครับผมค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทางอยู่ที่ 250 กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าเหมือนเดิมรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผมถ้าเจอในเฟซในเพจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย ถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลย เบอร์ไลน์ตามที่ผมลงไว้ให้ ผมให้สำหรับคนที่พร้อมนะครับ น่าเล่นมากยามาฮ่า พวกตระกูลป้ายนี้เล่นเลย ผมแนะนำให้เล่นเลยป้ายดำอ่ะ โอเค ฝากด้วยนะอีกตัวหนึ่งขอบคุณมากครับ